สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว New Squishy กันนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นช่วงเวลานานนะคะ ก็จะมาอัดคลิปใหม่นะคะ วันนี้เลยโอเคก็เดี๋ยวมาดูอันแรกชิ้นแรกเลยนะคะ จะเป็นตาดานี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสกูชี่ที่เรา trade มากับน้องที่โรงเรียนนะคะ น้องวุ้นหรือน้องเจลาตินนั่นเอง ไม่ใช่นะคะ ก็IG นะคะ W Squishy YouTube ขึ้นไว้ตามนี้นะคะ ฝากไปกด follow แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคก็จริงๆน้องใส่ถุงมานะคะ แต่ว่าเราเอาถุงออกนะ เพราะว่า <laughs> จะบีบนะคะ นี่ slow มาก แล้วแบบคือมัน rare มากนะคะ คือมีสองสีแล้ว เย่ slow นะคะ นี่น่ารักมากเลย เป็น English Bread สีอ่อนนะคะ นี่นะ โอเค แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นตาดานี่ อันนี้ชอบมากจะเป็น Super Jumbo Strawberry นะคะ อันนี้เป็นแบบรุ่น Limited Edition ด้วยคือพูนิมารุทำร่วมกับชวานะคะ นี่เลยคือ tag ใหญ่มาก มันใหญ่กว่าที่เราคิดมากนะคะ คือแบบดูตัวสกูชี่กับ tag นี่คือ tag ใหญ่กว่าอีกนะดูดิ โอเค นี่ก็จะเป็น tag นะคะ ให้ดูอีกทีนะ นี่น่ารัก พูนิมารุกับชวานะคะ แล้วก็นี่จะเป็นตัวสกูชี่นะคะ อันนี้จะมีอะคริลิกเป็นรูปสตรอเบอรี่ด้วย น่ารักมากเลย แล้วกลิ่นแบบคือสตรอเบอรี่มาก แล้วนี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะอันนี้ก็พูนิมารุ แล้วก็นี้เป็นรูปลิงนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่นะคะ เป็นรูปลิงตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นพูนิมารุนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองบีบกัน โอ้โห slow มาก slow มากอะนี่คือแบบนิ่มแล้วก็ slow มากนะคะ โอ้โห ใครไม่มีแนะนำนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มจะ rare แล้วด้วย แล้วก็ slow มากนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย ลิ้นพันนะคะ โอเค บ๊ายบาย